ตอนที่5นี่คือสนามรบโบราณใช่หรือไม่ ข้าเคยอ่านในตำราโบราณว่ามีการต่อสู้ระหว่างเทพและปีศาจในเทือกเขาปีศาจเมื่อหลายหมื่นปีก่อน และที่แห่งนี้ก็น่าจะเป็นที่ตั้งของการต่อสู้ครั้งนั้น แล้วทำไมเราถึงถูกส่งเรามาที่นี่ หาทางออกกันเถอะ ข้าว่าที่นี่แย่ยิ่งกว่าป่าเมื่อครู่เสียอีก หลุมที่เราตกลงมาได้หายไป ถ้าเราต้องการออกไปเราต้องสร้างหลุมด้วยตัวเอง อะไรนะ สร้างหลุมเอง อย่าบอกนะว่า หือ ไม่อยากจะเชื่อ ข้าไม่สามารถทำลายมันได้ มันเป็นเหมือนมีผนึกน่ารำคาญ ผนึกมีผนึกที่เจ้าไม่สามารถทำลายได้ด้วยเหรอ ท่านเทพมังกรท่านอยู่ที่ใด เหตุใดถึงยังไม่ออกมา ถ้างั้นครั้งนี้ข้าจะใช้พลังมากกว่าเดิม พวกเจ้าถอยออกไปก่อน ระวังได้รับบาดเจ็บด้วยล่ะ ข้างหลัง ว้าว โครงกระดูกสมบูรณ์แบบ วิญญาณโครงกระดูกนี่มันอะไรกัน มีสัตว์ประหลาดโครงกระดูกแบบนี้ได้อย่างไร เป็นไปไม่ได้หรือไม่ ว่าคนที่อาศัยอยู่อย่างสันโดษที่นี่ไม่ใช่เทพสัตว์ร้าย แต่เป็นเทพเจ้าแห่งโลกแห่งมังกรที่หายสาบสูญไปหลายพันปี โอ้ท่านเทพมังกรโปรดช่วยข้าด้วย ระเบิดลมหายใจมังกร เสี่ยวไปอยู่ไหน เราชนะในที่สุดเราก็ชนะ ฮ่าฮ่าฮ่า อะไรกัน ขอให้ท่านเทพมังกรอายุหมื่นปีปี เจ้าเหมียวทำไมเจ้าถึงดูมีความสุขมากเช่นนั้น What เกิดอะไรขึ้นกับเขา เขาได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า ฮ่าฮ่า ข้าคิดว่าเขาคงจิตใจแตกสลายหลังจากศรัทธาที่เขามีต่อเทพมังกรได้พังลง ข้าคิดว่าเดี๋ยวเขาตื่นก็คงหายดี ดูเหมือนรากฐานการบ่มเพาะของเจ้าจะสูงมาก ทั้งที่ยังเยาว์วัย เช่นนี้ไม่น่าแปลกใจที่กล้าเข้ามารุกล้ำในป่าต้องห้าม แม้แต่มังกรกระดูกสัตว์เลี้ยงของข้าเจ้าก็ทำลายได้ เจ้ามีคุณสมบัติเพียงพอที่ชายชราจะออกมาพบ ท่านเทพมังกรปรากฏตัวออกมาจริงๆ เจ้าเหมียวเจ้ากลับมามีความสุขอีกแล้ว ท่านเป็นใคร ผู้คนต่างเรียกข้าว่าผู้อาวุโสเทพมังกร คารวะผู้อาวุโสเทพมังกร พวกข้าเพียงแค่ผ่านทางมาไม่ได้ตั้งใจจะรบกวนผู้อาวุโส ข้าต้องขออภัยจริงๆ ข้าขอให้ท่านปล่อยพวกเราออกไปได้หรือไม่ ข้าต้องตามหาท่านอาจารย์ เจ้านี่มันคนซื่อตรงจริงๆ จะให้ปล่อยไปก็ได้อยู่ แต่ข้ารู้สึกเบื่อมานานจนในที่สุดคู่ต่อสู้ที่สามารถต่อสู้กับข้าได้ก็ปรากฏตัวออกมา เจ้าคิดว่าเจ้าควรเล่นกับข้าก่อนจากไปหรือไม่ อะ หรือว่าที่จริงท่านไม่สามารถออกไปจากข้างนอกได้ และใช้เวลาอยู่ที่นี่แห่งนี้มานานจนรู้สึกเหงาหรอกเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าเนื่องจากเจ้าเป็นผู้ใช้กระบี่ ข้าก็จะให้อาวุธประเภทเดียวกันเพื่อจัดการกับเจ้า กระบี่เล่มนี้เรียกว่ากระบี่ชิงกัง เป็นกระบี่แห่งความพ่ายแพ้ของนักบุญ ดูเหมือนเขาจะเมินเฉยต่อคำถามเมื่อครู่นี้ หุบปากซะ มันจะเป็นไปได้อย่างไรที่ท่านเทพมังกรจะรู้สึกเหงา ท่านรู้สึกเบื่อเท่านั้น เช่นนั้นข้าจะแนะนำกระบี่ของข้าเช่นเดียวกับท่าน กระบี่ของข้าถูกเรียกว่าเสี่ยวเฮย และเป็นกระบี่ที่ข้าได้รับมาจากสันเขา เช่นนั้นมาเริ่มฟาดฟันกัน ยอดเยี่ยม ดูเหมือนว่าท่านต้องการจะเล่นกับข้าเช่นนั้นข้าจะเล่นด้วยกับท่านเอง ข้าหวังว่าท่านจะบอกเราว่าจะออกไปได้อย่างไรหลังจากที่ท่านสนุกกับการต่อสู้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าน่าสนใจ ช่างน่าสนใจยิ่งนัก มาสนุกกันเถอะ ดูเหมือนว่าคุณสมบัติกระบี่ของเจ้าจะยับยั้งคุณสมบัติน้ำของกระบี่ชิงกัง เช่นนั้นข้าจะสร้างดาบศักดิ์สิทธิ์น้ำแข็ง ดิน อัศนี และเพลิง ไป ตำนานเล่าว่าเทพมังกรคือนักปราชญ์แห่งกระบี่ และกระบี่นับไม่ถ้วนที่เขาถือได้แตกสลาย แต่เขาได้รวบรวมดาบศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดของธาตุทั้งห้าไว้ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับธาตุทั้งห้า ไม่ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งขนาดไหน ก็คงต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอน อะไรกัน กระบี่ธาตุถูกตัดหัก ไม่จริง กระบี่ศักดิ์สิทธิ์ของข้าถูกทำลาย กระบี่ทมิฬเล่มนี้มีคุณสมบัติความมืดที่หายากในโลกใช่หรือไม่ ข้าเองก็ไม่รู้แต่ว่าเสี่ยวเฮยเป็นกระบี่ที่ดี เจ้าสุดยอดมาก ชายชราผู้นี้ประหลาดใจจริงๆ สิ่งเดียวที่ขาดหายไปในของสะสมกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ของข้าก็คือกระบี่แห่งความมืด แม้ว่าคุณสมบัติความมืดจะแข็งแกร่งที่สุดในโลก แต่ก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่มีอยู่เหนือสิ่งอื่นใด ข้ายังมีดาบแห่งแสงเพียงเพื่อเอาชนะกระบี่ความมืดในมือของเจ้ามาต่อกันเลย การใช้กระบี่แสงเพียงอย่างเดียวคือการยับยั้งคุณสมบัติความมืด ไม่มีอะไรสามารถตัดได้อีกแล้ว ทำไมเจ้าถึงต้องซ่อนกระบี่ที่ไร้ประโยชน์เช่นนี้ เข้ามาเลย รับมือ ตอนที่6 ผู้อาวุโสแข็งแกร่งเหมือนกัน เจ้าต้องอดทนจนกว่าจะถึงจุดจบก่อนที่เจ้าจะล้มลงชายชรายังต้องการที่จะเพลิดเพลินไปกับความสุขของการต่อสู้ที่หายไปยาวนานอย่างช้าๆ เมื่อท่านกล่าวเช่นนั้นข้าก็ค่อนข้างพอใจ เอาล่ะ อย่าปล่อยให้ชายชรารอนาน เอ๊ะ เอ๊ะ ดาบแห่งแสงสูงสุดที่มีอายุเก่าแก่ของข้า ดูเหมือนว่ามันยังไม่ดีพอ หยุดหยุดหยุดอย่าเข้ามา ลุยเลย ลุยเลย นายท่านจัดการเทพมังกร ข้ารักนายท่าน นี่เจ้าเปลี่ยนสีไปมาไวจริงๆ ดาบแห่งแสงของข้าหักหมดแล้ว ทีนี้ผู้อาวุโสช่วยบอกว่าทางออกอยู่ที่ไหน ข้าไม่คิดเลยว่าการยับยั้งคุณสมบัติจะใช้ไม่ได้ผล สยอง ขออภัยท่านเทพมังกร โปรดยกโทษให้ข้าด้วย ข้าทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆ ข้าต้องสนับสนุนนายท่าน เจ้าเด็กบ้ากล้าทำฟันปลอมของข้าหลุดงั้นหรือ เจ้าทำให้ข้าโกรธแล้วจริงๆ ผู้อาวุโสท่านอยากต่อสู้หรือไม่ ร่างกายของท่านแข็งแกร่งมากแต่ก็ไม่ต่างจากอาจารย์ของข้ามากนัก เพราะเจ้าลนหาที่ตายชายชราอย่างข้าจะทำให้เจ้าสมหวังรับเคล็ดวิชาต้องห้ามของข้า ลืมมันไปเถอะ อย่างไรก็ตามเคล็ดวิชาต้องห้ามส่วนใหญ่ก็ไร้ประโยชน์สำหรับเขา ท่านเทพมังกรไม่จงรับไปซะ เคล็ดวิชาต่อสู้เสียงคำรามแห่งทรราช ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เจ้าต้องการต่อสู้กับชายชราหรือไม่ ถ้าข้ากินเกลือมากขึ้นในช่วงชีวิตของข้า อันนี้ไม่ได้แน่ใจว่าจะเป็นสำนวนของจีนหรือเปล่า รอให้ข้าจัดกลุ่มใหม่แล้วต่อสู้อีก300รอบ เขาคือเทพมังกรโบราณจริงๆเหรอ ข้าก็ไม่รู้แต่ผู้อาวุโสคนนี้น่าสนใจเลยทีเดียว ข้าจะลองอีกครั้งเพื่อดูว่าข้าสามารถทำลายอุปสรรคนี้ได้หรือไม่ นายท่านข้าพบทางออกแล้ว หือ พบทางออก ดูนี่ขอรับ มันดูเหมือนเป็นคำที่เพิ่งเขียน หมึกยังไม่แห้งเลย แต่มีหลุมอยู่แน่นอน แม้ว่ามันจะน่าสงสัยแต่ลองลงไปดูกันเถอะ เจ้าไม่กลัวว่านี่จะเป็นกับดักงั้นเหรอ มันน่าสนุกดีถ้ามีกับดัก คงมีแต่ต้องตามเจ้าไปเท่านั้น เจ้าหนูวันนี้ข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นว่าพลังของเจ้าจะไร้ประโยชน์เมื่อเผชิญหน้ากับปัญหา สิ่งที่รอเจ้าอยู่นั้นคือพลังแห่งการปิดผนึกที่กักขังข้าไว้ที่แห่งนี้เป็นเวลา 10,000 ปี นี่มันน่าจะเป็นตาประทับดวงตา มันควรจะเป็นดวงตาของตาประทับที่นี่ใช่หรือไม่ ข้ารู้จักรูปแบบนี้ มันต้องใช้กำลังภายในเพื่อกระตุ้นการทำงานของดวงตา ถ้างั้นเจ้าเหมียวจะลองทำดู ข้าเป็นหนึ่งใน5สัตว์ศักดิ์สิทธิ์แห่งเขา เริ่มต้นท่านรอดูได้เลย มันต้องใช้กำลังภายในเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เดี๋ยว การดูดที่ทรงพลังนี้คือ เหมียวเหมียวเหมียว เจ้าเหมียว วงเวทกำลังดึงพลังภายในของเจ้าเหมียวออกมา ถ้าเจ้าไม่ออกไปโดยเร็วที่สุด เจ้าจะถูกทำให้ตายได้ มันจะแตกแล้ว ข้าจะทำลายแท่นศิลาเพื่อช่วยเจ้า ไม่ได้ ถ้าเจ้าทำลายรูปแบบ ข้าไม่รู้ว่าจะเกิดเรื่องเลวร้ายอะไรขึ้น และเราจะไม่สามารถหนีออกไปไหนได้อีก หากเจ้าต้องการช่วยเขาให้พ้นจากปัญหา เจ้าต้องเปิดใช้งานดวงตาต่อไป แต่พลังภายในทั้งหมดของเขาถูกดูดเข้าไปและสิ่งที่คือสว่างขึ้น ไม่น่าแปลกใจที่แม้แต่เทพมังกรก็ยังติดอยู่ที่นี่ แต่ไม่มีใครในโลกนี้ที่สามารถมีกำลังภายในจำนวนมากเพื่อตอบสนองการกระตุ้นของดวงตาได้ แค่ใช้กำลังภายในเพื่อจุดไฟเท่านี้ก็เพียงพอแล้วใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเรื่องมันก็ง่าย เรื่องง่ายผลักเจ้าเหมียวข้าจะผลักเจ้าจากด้านหลัง เมียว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 มันได้ผล เร็วมาก เจ้าต้องการเท่าไหร่ข้าจะมอบมันให้เจ้าเท่าที่ต้องการเลย เดี๋ยวก่อน ตาสว่างขึ้นสำเร็จ เจ้าเหมียวเป็นอย่างไรบ้าง นายท่านข้าสบายดี หมื่นปีในที่สุดข้าก็จะได้ออกไปแล้วใช่หรือไม่ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 6 อ่านผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ช่วงอ่านหลังๆมันอาจจะติดขัดบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย